สวัสดีครับ วันนี้ผม ช่างไฟฟ้าอิสระ ก็ได้เดินทางมาที่อ่างฤาษี เป็นครั้งที่สอง แต่วันนี้ตั้งใจ เอาเฉพาะเหยื่อยี่ซกมา ต้มยำปลาเก็ต ยี่สกสูตรสอง นะครับ แต่ผลประกอบการเป็น ไม่น่าไม่น่าภูมิใจ นะฮะ ปลาเข้า ปลาลากประมาณสิบสาม สิบสามตัว แต่ได้ปลาแค่สองหาง ก็ เกือบเกือบแห้ว ได้แค่สองหางเอง จริงๆมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เข้าต่ออย่างเดียวเลยครับ โอเคครับ